ถั่งเช่าคอดี้ไทย ถั่งเช่ามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์
กลับเข้ามาช่วงนี้เอาละครับคุณศิโรตม์ คล้ามไพบูลย์อยู่กับผมตรงนี้สดๆกันแล้วขอสวัสดีอีกครั้งหนึ่งครับ
ครับ สวัสดีครับคุณต้น ดีใจ เมื่อกี้มาแต่เสียง
เราค้างกันอยู่ที่บอกว่าเฮ้ย
<laughs> ครับ
ถ้าแบบนี้นะถ้าลักษณะของแก๊งสแกมเมอร์เนี่ย ถ้าจะมีฝ่ายการเมืองเข้าไปยุ่งเกี่ยวมันก็จะต้องเป็นพวกที่ใหญ่จริงๆอย่างนั้นไหมคุณศิโรตม์
โอ้ต้องใหญ่ดิครับสแกมเมอร์นี่มันขบวนการมันคืออาชญากรข้ามชาติมันไม่ใช่แค่เขมรไทยแต่มันเป็นเครือข่ายที่มันลามไปยังอเมริกา
ถูก
มันลามไปอังกฤษมันลามไปญี่ปุ่นมันลามไปยังเกาหลีใต้มันคือแก๊งโจรนะครับซึ่งศูนย์กลางอยู่ที่ปอยเป็ดอยู่ที่พนมเปญแต่แผ่จักรวาลฉ้อโกงไปทั่วโลกเพราะฉะนั้นนักการเมืองนะครับถ้าจะเกี่ยวเนี่ยมันต้องระดับเบอร์ใหญ่เลยอะเพราะนี่มันคือบ่อเงินบ่อทองไงคุณต้นมันเป็นบ่อเงินบ่อทองที่มันเลี้ยงฮุนเซนได้เลี้ยงฮุนมาเน็ตได้เพราะฉะนั้นคนไทยถ้าจะเกี่ยวต้องระดับเบอร์ต้นๆไอ้พวกนักการเมืองอย่างตอนนี้เริ่มมีคนบอกว่าฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลผมว่าเรื่องอย่างนี้นะคนระดับสส กระจอกเกินไป
อาจจะเป็นในหน้าได้โอ้แต่ผมว่าไม่ได้จริง
ใช่ ก็สสกระจอกเกินไป
ระดับแค่สสกระจอก
เงินใหญ่อย่างนี้เนี่ยนะถ้าจะเอาเนี่ยนะไม่ถึงสสหรอก
มันต้องระดับรัฐมนตรีขึ้นไปนะ
ใช่ใช่มันต้อง
คือเราลองวาดเส้นดูคุณศิโรตม์
อืม
สมมุติว่าเฉินจื้อ
อืม
หรือฮุนมาเน็ตหรือฮุนเซนเนี่ยมันเห็นแล้วว่ามีเงินอยู่ตรงนี้สัก
ครับ อืม
2-3 แสนล้านบาทแปลงแล้วนะคุณผู้ชม
ครับ
ในเขมรเองมันจะเอาไปทำอะไร
ถูก
ใช่ไหม
ใช่มันก็ต้องเอาเงินมาฟอกเอาเงินมาลงทุน
ถูก ทีนี้จะฟอกให้ง่ายที่สุดลาวก็สู้ไม่ได้เวียดนามก็สู้ไม่ได้
ใช่ ประเทศเราเนี่ยแหละประเทศเราเนี่ยแหละ
ก็ต้องไทย ทอง
อืม
หุ้น
ถูก
อสังหา
อ่า
หรือจะเป็นการลงทุนในบริษัทยักษ์ใหญ่หลายๆบริษัทพลังงาน
ใช่ ใช่
การจะขนเงินเข้ามาเป็นหมื่นล้านนี่
อืม
มันก็ต้องมีเส้นทางให้เห็นอ่ะนะ
มันต้องมีเส้นมันต้องมีเส้นนะครับแล้วมันก็ต้องเป็นเส้นที่ใหญ่จนผู้มีอำนาจหลับตาไม่เห็นว่าเงินเข้ามาเพราะเงินระดับนี้มันเงินมากมายมหาศาล
ฮะ ฮะ ถูก
แล้วหลักฐานของความพิรุธมันเยอะไงอย่างทองที่มันมีประเด็นว่าเฮ้ยทำไมมันมีการส่งทองส่งอะไรข้ามไทยข้ามเขมรเยอะอย่างเงี้ยคำถามคือทำไมมันจะต้องเป็นทองจากไทยใช่ไหมทองสั่งจากสวิตอะไรก็ได้เยอะแยะเหตุผลเดียวก็คือ
มันไม่มีการตรวจสอบ
มันไม่มีการตรวจสอบมันฟอกได้
ถูก
นั่นแหละ
ทีนี้เราเคยคุยกันบนโต๊ะนี้บอกว่าเฮ้ยจริงๆแล้วเนี่ยคุณอนุทินเนี่ยถ้ามาเป็นนายกรัฐมนตรีง่ายนิดเดียวให้ดูว่าแพทองธารเคยทำอะไรไว้แล้วอย่าไปทำ
ครับ ใช่
ตอนนี้คนบอกเฮ้ยทำไมคุณไม่ทำแบบเกาหลีไปเลย
อืม
ลูกเข้าทางวิ่งชุดอย่างเดียว
นี่ไง
ตรวจเลยไอ้นี่ พัวพันไอ้นี่พัวพัน 2,000 ล้านไอ้นั่นพัวพัน
ใช่
8,000 ล้าน
ใช่
สอยแบบเกาหลีเลยทำไมไม่ทำ
ใช่ ใช่ก็นี่คือความพลาดของอนุทินไงนะครับซึ่งจังหวะแรกแกช้าคือพอเกาหลีใต้เปิดมาเนี่ยวันนั้นผมว่าวันอาทิตย์มั้งเราคนไทยคิดก็ทำได้เฮ้ยเกาหลีใต้ทำได้ไทยทำไมทำไม่ได้
อาทิตย์ก่อนนะอาทิตย์ก่อนนะเขาใช้เวลาแค่2
อาทิตย์ก่อนเพราะผม
วันเองนะ
ใช่ผมว่าคุณอนุทินช้าคือวันนั้นเนี่ยพอเกาหลีใต้ move เนี่ยรัฐบาลต้องประกาศทันทีเดี๋ยวรัฐบาลจะทำแบบเดียวกัน
อืม
ช้าไปนิดนึง
ฮะ
จังหวะเสียนะครับแต่ว่าโอเคถือว่าแกตั้งลำเร็วคือข่าวมาวันอาทิตย์วันจันทร์แกตั้งคณะกรรมการทีนี้ไอ้ตั้งคณะกรรมการเนี่ยมันก็ไม่ได้ถือว่าเร็วมากนะเพราะว่าประเทศเรามันมีคณะกรรมการเยอะ
อืม
แล้วคณะกรรมการศึกษาเนี่ยพอแล้วนะครับไอ้เรื่องฟอกเงินในเรื่องสแกมเมอร์เนี่ยมันเป็นเรื่องซึ่งมันมีตั้งแต่รัฐบาลที่แล้วเพราะฉะนั้นวันนี้ไม่ต้องศึกษาแล้ววันนี้ take action ได้แล้ว
ฮะ
นะ action ก็คืออะไรหนึ่งคุณไปดึงข้อมูลมาเลยนะครับเกาหลีใต้มีข้อมูลอะไรอเมริกามีข้อมูลอะไรยุโรปมีข้อมูลอะไรอังกฤษมีข้อมูลอะไรญี่ปุ่นมีข้อมูลอะไรเชื่อมโยงกับข้อมูลไทยให้หมดสิครับ แล้วก็ action ได้เลยปปงเนี่ยสามารถทำได้อย่าลืมว่าปปงมีอำนาจอายัดทรัพย์สินนะครับ
ครับ ฮะ
แล้วยิ่งพื้นที่ที่เกี่ยวข้องกับการฟอกเงินเนี่ยนะครับเป็นพื้นที่ชายแดน พื้นที่ชายแดนเราประกาศกฎอัยการศึกอยู่ เวลายึดอำนาจเนี่ยนะอายัดทรัพย์สินนักการเมืองอายัดทรัพย์สินใครเต็มที่เต็มเหนียวเลยวันนี้พื้นที่ชายแดนมีกฎอัยการศึก
ทันทีเลย ฮะ
คุณอายัดได้ นะครับอายัดก่อนแล้วเมื่อคุณถูกอายัดถ้าโดนอายัดด้วยอำนาจปปงเนี่ยนะคนโดนอายัดมีหน้าที่ต้องไปชี้แจง
อืม
ที่มาทรัพย์สิน
เขาบอกว่าจะเสียหน้ากว่านี้นะถ้านะคือวันก่อนหน้านั้นน่ะวันอาทิตย์ใช่ไหมพอวันจันทร์ปั๊บคุณคิมจีนาที่สวยๆเหมือนดารานะพอไปเขมรมอบตัวเลย
ครับ ใช่ใช่ แล้วเป็นผู้หญิงตัวเล็กนิดเดียว
ยอมแพ้ตายเลย แต่หูดุมากนะหน้าตา
ใช่ดีครับ
แต่เขาบอกว่ารัฐบาลไทยจะเสียหน้ามากกว่านี้ถ้าหลังจากนี้นะอย่างที่คุณศิโรตม์ว่ายังไม่บูรณาการข้อมูลกันนะ
ใช่
ผมเชื่อว่าอเมริกามีอะไรเกาหลีมีอะไรไทยมีมากกว่าแต่ไทยไม่ยอมพูด
ใช่ ใช่
ถ้าเกาหลีเกิดมาบอกว่าศิโรตม์
ใช่
คล้ามไพบูลย์
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ใช่สมมุติศิโรตม์ เรามีข้อมูลนายเอาไปช่วยเปิดหน่อย
อ๋อ
คนนี้คนนี้คนนี้รัฐบาลไทยจะยิ่งหนักเข้าไปอีกนะ
ใช่ใช่ใช่หรืออย่างอเมริกาเดี๋ยวเขาจะมีคอนเกรสเขาจะดันกฎหมายเรื่องฟอกเงินแล้วไอ้เรื่องไอ้เบนเนี่ยใช่ไหมครับกฎหมายบาวเออร์เบอร์เกอร์เนี่ย
ถูก มันไปอยู่ชื่อมันไปอยู่ในกฎหมายด้วยนะ
ชื่อ มันจะหลาแล้ว
เอ
มันจะเป็นหนึ่งในไม่กี่คนที่มีกฎหมายเป็นของตัวเองว่ามันเป็นแก๊งฟอกเงิน
อ
แล้วผมว่าพอมีเนี่ยนะมันจะมีชื่อมีเส้นเรื่องซึ่งมันลากมาถึงคนไทยได้อีกเยอะอะ
คืออันนี้เราไม่ได้ไปกล่าวหาเขานะแต่มันเป็นความจริงว่า
ใช่เป็นข้อเท็จจริง
ชื่อเขาดันไปเกี่ยวข้องกับกระบวนการกฎหมายที่อเมริกาพอดี
ใช่ ใช่ใช่ใช่เพราะฉะนั้นเรื่องนี้เป็นข้อเท็จจริงนะครับว่าเดี๋ยวพอมีเรื่องออกกฎหมายอเมริกาด้วยเนี่ยนะครับชื่อคนไทยมันจะเริ่มค่อยๆโผล่
นั่นนะสิ
แล้วคุณต้นถ้าเกิดคุณต้นสังเกตในแง่ข่าวนะครับเราก็เห็นว่าอย่างนักข่าวอย่าง Wall Street Journal ทอมไรท์ที่แกเป็นนักข่าว investigative journalist เนี่ยนะครับนักข่าวข่าวเจาะเบอร์ต้นแกก็เริ่มแพลมออกมาว่ามันมีใครเกี่ยวข้องมั่ง
ฮะ อืม
มันเริ่มมีชื่อของอดีตปลัดบางคน นะครับ
ผมได้ยินแล้วด้วย
อดีตรัฐมนตรีด้วย
แล้วลูกอดีตปลัดนี่ก็โอ้ไปเกี่ยวพันกับเรื่องกระเป๋าตรงกระเป๋าตังคริปโตด้วยนะ
ใช่ ใช่ ใช่เพราะฉะนั้นมันเริ่มลามเรื่อยๆคือต้องบอกว่าคนที่เกี่ยวข้องเราไม่ได้บอกว่าเขาผิดนะครับเกี่ยวข้องบางทีเขาอาจจะไปทำธุรกิจอะไรโดยไม่รู้เรื่องก็ได้นะแต่บังเอิญในเส้นทางทำเนี่ยมันไปปาดกันไง
ฮะ อ่า
พอไปปาดกันเนี่ย
คือพวกคุณน่ะรู้จักกันไอ้พวกคุณที่เงินเยอะๆอ่ะพวกคุณรู้จักกันอยู่แล้ว
ใช่ส่วนรู้จักกันแล้วจะทำผิดไหมอันนั้นอีกเรื่องแต่ว่าในแง่รัฐบาลเนี่ยรัฐบาลต้องตรวจสอบให้หมดไงเพราะเงินเทาถ้ามันไปเฉียดใครเนี่ยหน้าที่รัฐบาลคือต้องตรวจสอบผมรู้สึกว่าความเข้มข้นในการตรวจสอบถ้าถามผมเนี่ยนะเบาไปคือไอ้การตั้งคณะกรรมการไปศึกษาเนี่ยผมว่ามันไม่ใช่เวลาแล้วนะครับมันคุณอนุทินอยู่4
อืม ครับ อืม
เดือน ตอนนี้เดือนแรกจะผ่านไปแล้วนะครับ
ใช่
คือคุณคณะกรรมการสมมติคุณประชุมเดือนละหนเนี่ยนะครั้งที่1คุณประชุมไปแล้วนะ
ฮะ
คุณเหลือเวลาประชุมอีก3หนรัฐบาลก็พ้นวาระแล้ว
ครับ ครับ
มันแปลว่าคุณจะไม่ได้ทำงานอะไรเลยแล้วผมบอกเลยครับไอ้เรื่องสแกมเมอร์เนี่ยนะเผลอๆจะเป็นเรื่องที่ทำให้รัฐบาลเนี่ยไป
ใช่ไหม
ใช่
คุณผู้ชมดูนะครับพรรคเพื่อไทยซึ่งเป็นพรรคฝ่ายแค้นไม่ใช่ฝ่ายค้านนะเขาเงียบ
เพื่อไทยนี่ตลกมากคุณต้นพรรคฝ่ายค้านอย่างเพื่อไทยไม่พูดเรื่องสแกมเมอร์เลยผมไม่เข้าใจ
แต่ผมว่าฝ่ายกลยุทธ์เขาคงประเมินแล้วว่าพูดอาจจะเสียมากกว่าไม่พูดเพราะรัฐบาลตอนนี้เดินหน้าไม่ได้ไงปล่อยให้รัฐบาลตายเอง
เอ้า อ๋อเอ้าไม่ตรวจสอบรัฐบาลหน่อยเหรอ
ก็ถ้าเมื่อไหร่ฝ่ายแค้นอย่างเพื่อไทยกับฝ่ายค้ำอย่างประชาชนก็ยังไม่ตรวจสอบเขาก็ไม่ทำอะไรกันหรอกแต่
เออ
เรื่องนี้เรื่องใหญ่นะครับคุณผู้ชม
เรื่องนี้เรื่องใหญ่เรื่องใหญ่
คนเริ่มพูดกันแล้วว่าเฮ้ย ทำไมไม่ต่างจากรัฐบาลแพทองธารเลยอ่ะ
ใช่ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยแหละคือความซวยเอาเข้าจริงๆเนี่ยตัวรัฐบาลยังไม่ได้ทำอะไรผิดเหมือนอย่างแพทองธารนะเพราะแพทองธาร
ยังไม่มีคลิปยังไม่มีคลิป
ไม่มียังไม่มีคือการกระทำเนี่ยยังไม่มีแต่ปัญหาคือคนโกรธเรื่องสแกมเมอร์มากขึ้น
อืม
แล้วโลกเนี่ยรุมเรื่องสแกมเมอร์มากขึ้นเพราะฉะนั้นคุณอนุทินเนี่ยถ้าเป็นทางบอล จังหวะซวยโลกขยับตัวเองยังไม่ทำอะไรแต่คนเริ่มทำเอาโลกทำอะไรแล้วทำไมรัฐบาลไทยไม่ทำเป็นช่วงจังหวะนรก
อืม ฮะ
เพราะฉะนั้นถ้าไม่ทำเนี่ยซวย นะครับแล้วตอนนี้เราก็เห็นว่าพรรคประชาชนพรรค ฝ่ายค้านเขาก็เคยยี่นางคุณโรมก็ออกมาพูดคุณวิโรจน์ออกมาพูดคุณไอซ์ก็ออกมาพูดคือโรมวิโรจน์ไอซ์เนี่ยเขาพูดคนละเรื่องกันต่างกรรมต่างวาระแต่สังเกตดีๆเนี่ยมันเป็นลูกศรเนี่ยมันคือการขยายผลเรื่องสแกมเมอร์ว่า
อืม ฮะ อืม
มีคนใหญ่คนโตในรัฐบาลบางคนเกี่ยว และคุณอนุทินไม่กล้าแตะคุณต้นสังเกตไหม
ไม่ต้องเขาแทงไปที่คุณกันจอมพลังแล้วเสร็จแล้วเขาก็โยงว่าคุณกันสนิทกับคุณธรรมนัสอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ไหม ใช่แล้ว มันก็ถามว่าอนุทินทำไมไม่แตะธรรมนัสเนี่ยแหละมันจะเป็นความซวยที่จะมาถึงคุณอนุทิน
ฮะอันนี้เราพูดตามเนื้อข่าวนะครับเพราะเมื่อสักครู่นี้ตอนช่วงก่อนเที่ยงอะไรเนี่ยเขาก็ยังปะทะกันทางหน้าจอทีวีอยู่เลยนะ
ใช่ใช่ ครับ อ่า
คุณกันกับไอซ์เขาอ่ะ
เออเออเออ
เพราะฉะนั้นไม่ต้องเม้มแล้วสังคมเขารอแล้ว
โอเค ไม่อยากไปพะเยา
อ๋อไม่เราไม่ได้ไปกล่าวหาแต่ว่าคุณกันเขาก็มีหน้าที่ที่เขาจะต้องชี้แจงว่า
เออ ครับ ใช่ใช่ใช่
คุณธรรมนัสก็ไม่เกี่ยวคุณกันก็ไม่เกี่ยว
ใช่ ใช่แต่ตอนนี้อารมณ์สังคมมันทิศทางมันเป็นอย่างนี้แล้วแหละคือผมว่าคนเป็นรัฐบาลคนเป็นนายกก็ไม่มีใครมีความสุขนะ
ฮะ
ที่ต้องมาฟังคนในสังคมคุยกันว่าเอ๊ะคุณกันจอมพลังเกี่ยวกับรองนายกไหมแล้วรองนายกกับคุณอนุทินเกี่ยวข้องกับเรื่องพวกนี้ไหมแล้วทำไมอนุทินไม่ทำอะไร
ถูก ซึ่งคุณกันเองเนี่ยเราก็ต้องบอกว่าในบทบาทเขาช่วงหลังเนี่ยมันได้ใจคนจริงๆคนก็จะไม่สบายใจอีกว่าเอ้า
ครับ อ่า เออ
เด่นเกินไปเหรอจะต้องมาตีเขาอะไรอย่างนี้คือมันก็เลยกลายเป็นความคลุมเครือ
ใช่ ใช่ใช่ แล้วมันเป็นเรื่องเงินบริจาคไงคือผมว่าประเด็นเรื่องเงินบริจาคเนี่ยมันเป็นเรื่องที่คนหลังๆมันมีเรื่องแบบนี้เยอะบ้านเรา
ฮะ
มีกรณีคุณประสิทธิ์เจียวกกก็เคยมีเรื่องแบบนี้ใช่ไหมแล้วก็มีของ พระวัดพระบาทน้ำพุ
ฮะ
คือพอเป็นเรื่องเงินบริจาคเนี่ยตอนนี้มันพออะไรเกี่ยวกับเงินบริจาคถ้าพูดเยอะๆเนี่ยคนจะเอ๊ะ เพราะหลังๆมันมีแบบนี้ไง ซึ่งก็ถ้าชี้แจงกันได้ก็จบไปแค่นั้นแหละ
แต่เงินบริจาคง่ายที่สุดคุณศิโรตม์
เอออืม
คุณเอาบัญชีมาชี้แจงแต่ไอ้ประเภทไม่ชี้แจงแล้วกูก็จะไม่ชี้แจงด้วยไอ้อย่างเงี้ยไม่ต้องห่วงเขาชี้หน้าเลยไอ้ขี้โกง
ถูกใช่ อืม ใช่ ใช่ ใช่ใช่ใช่แล้วบัญชีจะต้องไม่ใช่แค่เอา statement เงินเข้าออกนะแต่ต้องเอาว่าไปซื้ออะไร
ไปใช้อะไร
เกินราคาไหมอันนี้ต้องเอามาให้เห็นกัน
ฮะ ฮะอ่ะนั่นก็คือเกาหลีกับอเมริกา
ครับ
แต่วันเนี้ย20 ตุลา
อืม
คุณอนุทินก็ต้องลุ้นอีกนะเพราะฮุนเซนก่อนหน้านี้มันก็เป็นข่าวไม่มีที่มาที่ไปเหมือนกันนะที่บอกเฮ้ยฮุนเซนบอกว่าต้องเปิดด่านวันนี้นะวันนี้นะถ้าไม่เปิดด่านนะ
อืม ใช่ใช่ อ๋อใช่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 
เดี๋ยวจะล่อไอ้บ่อนออนไลน์ของนายทุนไทยนักการเมืองไทยหมดนี่ผมรออยู่นะว่าฮุนเซนเปิดสักทีสิ
ครับ ไม่ ไม่ต้องรอแล้วคุณเซนบอกไม่เคยพูด ฝั่งไทยเขียนเองคุณเซนบอกไม่เคยพูด
ไอ้แต่สองข่าวนี้แปลกนะ
เออ อืม
ทั้งเรื่องฮุนเซนข่าวฮุนเซนนี่มาก่อนนะครับแล้วค่อยมาเรื่องไอ้เจ็ดนักการเมือง
อ่าอ่า อืมอืม
แต่ประชาชนเชื่อ
ใช่ประชาชนเชื่อประชาชนเชื่อก็ประชาชนเชื่อจนอย่างเราทำข่าวเราก็งงเอ๊ะข่าวมาจากไหน
เอ
ตกใจเขาไปได้ข่าวจากไหนแล้วตรวจสอบทั้งหมดเป็นข่าวไม่มีที่มาที่ไปแต่ประชาชนเชื่อแสดงเห็นว่าปัญหาเรื่องสแกมเมอร์นี่มันแรงมากขึ้นเรื่อยๆแล้วไงแล้วคนอยากเห็นการจัดการแล้วผมเริ่มสงสัยแล้วด้วยนะว่าเผลอๆอาจจะมีคนหวังเอาข่าวพวกนี้ล้มรัฐบาลด้วย
อ ฮะ เซาะก่อนอย่างนี้เหรอ
ซอกก่อน
เซาะแซะ
ซอกก่อนบ่อนทำลาย
ไม่ใช่
ซอกก่อนบ่อนทำลาย
เซาะแซะต้องใช้คำว่าเซาะแซะ
ถ้าอย่างข่าวฮุนเซนจะเช็คบิลเรื่องไอ้วันที่20อย่างนี้ใช่ไหม
วันเนี้ย
พอมันมีข่าวปุ๊บคนก็ต้องถามเองแล้วรัฐบาลไม่รู้เรื่องเหรอรัฐบาลทำอะไรอยู่คือทุกข่าวเนี่ยมันทำให้คนเกลียดรัฐบาลมากขึ้นนะ
บริษัทคอดี้ไบโอเทคจำกัด ได้ทำวิจัยร่วมกับมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ เรื่องกรรมวิธีการเพาะเลี้ยงเห็ดถั่งเช่าทิเบต
เป็นถังหมักปฏิกรณ์ชีวภาพแนวนอน
ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสารสกัดจากถั่งเช่า ตราคอดี้ไทย
ให้ปริมาณสารสกัดคอร์ดิซิปิน 0.65 มิลลิกรัมต่อแคปซูล
เอาจริงๆเรื่องบ่อนนะ
อืม
นายบ่อนที่เป็นนักการเมืองไทยนะเผลอๆเดินออกจากท็อปนิวเนี่ยไปถามที่ตลาดสำโรงเนี่ย <laughs> เขาอาจจะตอบได้เลยนะโอ้ชื่อนี้ คนนี้เคยเปิดบ่อนชื่อนี้ชื่อนี้
เป็นพ่อใคร
นั่งรถตู้ไปที่หน้าด่านผมว่าเขาอาจจะพูดได้ก็ได้นะ
เป็นพ่อใครคุมสสพรรคไหนคุมอบจพรรคไหน
ลูกใครพ่อใครอะไรอย่างนี้หมด
จะเป็นแฟน ลูกไปเป็นแฟนกับใครรู้หมดนะ
โอ้ ยเริ่มหนาวขึ้นเรื่อยๆแต่ถึงยังไงก็ตาม
ครับ
ข่าวแบบนี้ เป็นหน้าที่คุณอนุทินที่จะต้องตอบให้ได้
ใช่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 คือเป็นข่าวที่ภาษาอังกฤษเรียกว่าเป็นข่าวเชิง scandal นะครับคือเป็นข่าวอื้อฉาวซึ่งตัวข้อเท็จจริงยังไม่มีแต่ว่าใครโดนก็เสียชื่อเพราะฉะนั้นเมื่อมีเรื่องที่ทำให้เสียชื่อต้องใช้กฎหมายดำเนินการเพื่ออธิบายกับสังคมและเอาผิด ตอนนี้ที่ผมกังวลคืออย่างนี้คือเวลามันมีข่าวแบบนี้นักการเมืองจะใช้วิธีฟ้องปิดปากซึ่งผมไม่อยากเห็น ผมอยากเห็นการดำเนินการทางกฎหมายนะครับเร่งรัดการตรวจสอบนะครับการใช้ปปง.อย่างเข้มข้นเนี่ยเราทำได้
อืม
นะเพราะว่าอย่าลืมว่าการฟอกเงินทั้งหมดเนี่ยนะครับมันเกิดขึ้นในพื้นที่ชายแดนพื้นที่ชายแดนเป็นพื้นที่ซึ่งมันมีกฎอัยการศึกนะครับเรามีอำนาจเต็มในการจะทำอะไรได้ยิ่งผสมกับปปง.ด้วยเนี่ยนะครับอำนาจเต็มเหนียวเมื่ออำนาจเต็มเหนียวทั้งอำนาจปปง.แล้วเหตุเกิดในกฎอัยการพื้นที่กฎอัยการศึกถ้าไม่ทำอะไรเนี่ยมันก็จะเป็นคำถามว่าทำไมรัฐบาลไม่ทำ
อืม
คือความผิดคุณอนุทินยังไม่มีตอนนี้นะครับแต่เป็นความผิดเรื่องทำไมไม่ทำอะไร ซึ่งมันจะกลายเป็นการสงสัยไงว่าเอ๊ะ
มัน
แล้วทำไมไม่ทำล่ะ
เดี๋ยวมันจะเข้าข่ายปล่อยปละละเลยนะเอาพูดจริงใช่ไหม
ใช่ใช่แล้วมันจะทำให้ภาพคุณอนุทินกลายเป็นเทาๆไปไง
ฮะแต่
ซึ่งตอนนี้ยังไม่เป็นไงแต่ต้องระมัดระวัง
ทีนี้ผมติดใจเรื่องหนึ่งคุณศิโรตม์คุณศิโรตม์บอกว่าไม่อยากให้มีการแจ้งความหรือฟ้องปิดปากเพราะอยากให้มีการพิสูจน์ก่อนอ่ะแต่ถ้าเกิดเขาบอกว่าเอาโอเคตามคุณศิโรตม์ว่าแต่ถ้านายกรัฐมนตรีตรวจสอบแล้วปปงตรวจสอบแล้วสตงตรวจสอบแล้วตำรวจตรวจสอบแล้วถ้าผมไม่เกี่ยวผมไล่ฟ้องกลับหมดเลยนะได้ไหม
ครับ ครับ ได้ถ้าอย่างนั้นก็โอเค
ใช่ป่ะ
ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่คนซึ่งเปิดเผยเรื่องนี้ก็ต้องรับผิดชอบ
อืม
นะครับแต่ผมว่าเบื้องต้นก่อนก็คือถ้าเป็นผมนะถ้าผมเป็นคนที่ร่ำรวยจนมีชื่อเกี่ยวข้องกับเรื่องการฟอกเงินอะไรก็ตามแต่เนี่ยนะถ้ามีเรื่องของผมเกี่ยวข้องผมพร้อมให้ตรวจสอบ
อืม
นะครับเพราะว่าเวลาเราเป็นคนบริสุทธิ์ในการตรวจสอบมันง่ายคุณต้นไม่ต้องทำอะไรอ่ะคือคนบริสุทธิ์เนี่ย มันไม่ได้ไปเอาผิดเขาตรงไหนไงถ้าเขาบริสุทธิ์จริงๆ
อืม ถ้าไม่ได้ทำไม่รู้จะไปทำอะไรเขาได้
ก็ สมมุติเรามีเงิน 5,000 ล้านแล้วเงินมันสะอาดหมดเนี่ยคุณก็มีหลักฐานว่าผมสกปรก
อืม
มันง่ายจะตายคือคนสกปรก ชี้แจงว่าสะอาดเนี่ยยากเพราะต้องไปสร้างหลักฐานเท็จถ้าคุณมีเงินดำ
ฮะ
5,000 ล้านคุณมาฟอกให้เป็นเงินสะอาดเนี่ยโอ้สร้างหลักฐานเท็จมันยาก
อืม
ตรวจปุ๊บตายหมดแต่ถ้าคุณเป็นเงินสะอาดเนี่ยมันตรวจยังไงมันก็ไม่เจอความสกปรกไง
ครับแต่ทีนี้วกกลับเข้ามาเราเห็นภาพผึ้งแตกรังแต่เป็นผึ้งแตกรังแบบเขาเรียกว่าอะไรหลอกๆอ่ะคือเขมรเองก็ขนย้ายไอ้พวกสแกมเมอร์ออกจากตึกที่ศรีอนุวิลจะไปที่ปอยเป็ดจะไปชายแดนเวียดนามไปชายแดนลาว
ครับ
ถ้ารัฐบาลไทยยังคงทำตัวเป็นจระเข้ขวางคลองนี้เดี๋ยวมันก็กลับมาอยู่ชายแดน
อ๋อแน่นอนเพราะว่าคนพวกนี้มันเป็นภาคต่อเนื่องจากตอนเรื่องพม่าจำได้ใช่ไหมครับ
ใช่ไหม ชเวเกโกอะไรนั่นน่ะ
ชเวเกโกที่แบบโอ้โหยุคอุ๊งอิ๊งคนไทยก็ด่าว่าทำไมไม่ตัดน้ำตัดไฟโอ้โหด่ากันจะเป็นจะตายตอนแรกรัฐบาลก็ไม่ตัด นะผู้ช่วยรัฐมนตรีเนี่ย
ใช่ใช่ใช่ จนคุณหลิวจงอี้มา
ผู้ช่วยรัฐมนตรียังบอกเลยว่าใครเรียกร้องให้ตัดน้ำตัดไฟพม่าเนี่ยอ่อนหัดอ่อนโลกผมจำได้คือผมจำได้นะผู้ช่วยรัฐมนตรีต่างประเทศยุคเพื่อไทยเนี่ยนะเขาบอกเลยนะว่าใครเรียกร้องให้ตัดน้ำตัดไฟเนี่ยอ่อนหัดอ่อนโลก
เขายืนชี้อยู่ตรงนั้นเลย
พอหลิวจงอี้มาโอทำได้หมดเลย
เออ
แล้ววันนั้นก็รู้กันตั้งแต่ต้นว่าไอ้แก๊งชเวโกโกมันเข้าไปเขมรแทน
ฮะ
ทั้งหมดเนี่ยมันคือภาคต่อเนื่องไงเพราะฉะนั้นวันนี้คุณไม่ทำอะไรเนี่ยคุณก็กลายเป็นตัวตลกที่เหมือนกับว่าคุณปล่อยปละละเลยอ่ะ พม่าคุณก็ไม่ทำจนจีนมาเขมรคุณก็ไม่ทำจนญี่ปุ่นเขาลุยเกาหลีใต้เขาลุยอ่ะ มันเป็นนิทานเดิมที่เราไม่ทำอะไรเราปล่อยปละละเลยจากฝั่งพม่ามาฝั่งเขมร เปลี่ยนรัฐบาลก็ไม่เปลี่ยนพฤติกรรมถ้าเป็นแบบนี้
เอางี้ผมว่าถ้าอย่างเงี้ยประชาชนถ้าตอนเนี้ยดูอยู่เนี่ยนะผมว่าประชาชนเริ่มที่จะเลี้ยวไปหาเกาหลีละตอนแรกเชียร์ฮุนเซนอย่างที่บอกแต่ฮุนเซนไม่ได้พูดเขาบอกแล้ว
อืม อืม อืมอืมอืม อืม
เอ้ยให้เกาหลีพูดจริงๆสักทีก็ดีนะเขาส่งคนเข้าไปตรวจสอบงี้ผมเชื่อว่าเกาหลีเขารู้แล้วล่ะ
อืมอืม อืม เขาว่ารู้แต่โดยมารยาททางการทูตเขาคงไม่พูดหรอกใช่ไหมเพราะถ้าพูดอย่างนั้นมันก็โอ้ระหว่างประเทศเลยนะ
โอ้ตบหน้ากันแบบ
ตบหน้าซึ่งมันไม่เคยมีใครทำอะนะครับเพราะฉะนั้นไอ้เรื่องเกาหลีใต้จะพูดเนี่ยคงไม่แต่ผมก็หวังว่าเขาจะมีการให้ข้อมูลทางลับกับทางการไทยหรือถ้าเขายังไม่ให้ถ้าผมเป็นรัฐบาล
ฮะ
ผมจะไปประสานขอข้อมูลจากทางการเกาหลีใต้
อืม
นะครับคือ7คนเนี่ยจะเป็นใครหรือจะมีหรือไม่เนี่ยนะครับวันนี้เกาหลีใต้บอกเขาไม่ได้พูดแต่ไม่ได้พูดคนละเรื่องกับไม่ได้ไม่มี
ไม่ได้หมายความว่าไม่มีนะ
ไม่พูดก็คือไม่พูดแต่ถ้าผมเป็นรัฐบาลนะ
เออ อืม
ผมจะไปถามเลยว่าตกลงท่านมีไหมแล้ววันก่อนคุณอนุทินก็คุยกับประธานาธิบดีเกาหลีใต้ผมก็หวังว่าในการคุยวันนั้นเนี่ยคุณอนุทินจะพยายามขอข้อมูลทางลึก
ฮะ
ว่ามีข้อมูลไหมที่เขายังไม่ได้พูด
อืม
คือไอ้เรื่องที่พูดเนี่ยนะครับช่างมันไม่เป็นไรแต่เรื่องที่ยังไม่ได้พูดเนี่ย เกาหลีใต้เนี่ยไม่มีเนี่ยเขาเป็นประเทศที่งานความมั่นคงเขาแข็งแรงเป็นเบอร์ต้นๆในภูมิภาคนี้นะครับไม่กระจอกนะครับเกาหลีใต้แล้วเขาลึกกับอเมริกาเขาลึกกับญี่ปุ่น
ฮะ ฮะ
เพราะฉะนั้นผมว่าถ้าเราได้เกาหลีใต้เป็นพันธมิตรนะครับเราได้อเมริกาเป็นพันธมิตรเราได้สหราชอาณาจักรเป็นพันธมิตรเนี่ยเราแก้ปัญหาได้เยอะ
ครับ
นะครับแล้ววันนี้เรื่องสแกมเมอร์เขมรมันเป็นเรื่องระดับโลกอย่างรู้สึกคุณลมแกไปประชุมรัฐสภาโลกอะไรใช่ไหมฮะเมื่อวานแกก็เอาเรื่องนี้ไปพูดเรื่องสแกมเมอร์เขมรนะครับ นานาชาติก็เชียร์ไทยว่าเฮ้ยปัญหาสแกมเมอร์มันต้องเป็นปัญหาระดับโลกมีประเทศเดียวที่คัดค้าน
ก็เขมรเนี่ย
เขมรเจ้าเดียวคัดค้านเพราะวันนี้โลกโดดเดี่ยวเขมรแล้ว
คือ คือ
ไม่มีเพื่อนแล้ว
คุณผู้ชมมันไม่ใช่เป็นปัญหาแค่ประเทศไทยนะมันไม่ใช่บอกว่าคุณลุงคุณป้าเราถูกไอ้พวกนี้โทรมาแล้วหลอกไม่ใช่นะครับ
โอ้มัน อาชญากรรมระดับโลก
อเมริกาเกาหลีญี่ปุ่นในแอฟริกายุโรปโดนทุกประเทศมันก็เอาคนประเทศนั้นน่ะโทรไปหลอก
ใช่ ใช่แล้วเม็ดเงินที่มันเอามาเนี่ยโอเคบางคนอาจจะโดน100 บาทบางคน1,000 บาทบางคนแสนบาทบางคนล้านบาท แต่รวมๆแล้วเนี่ย
โอ้รวมๆกันแล้วอ่ะ
มันเป็นหมื่นๆล้านก็อายัดทรัพย์สิน500,000 ล้านน่ะ
คือนี่มันคือปัญหาระดับโลก
ไอ้นั่นคือเฉพาะที่อายัดได้นะไอ้นั่นคือ500,000 ล้านเนี่ยมากขนาดไหนเพราะมันกลายเป็นส่วนของการฟอกเงิน
ครับ
คือวันนี้สแกมเมอร์ไม่ใช่การหลอกคนแก่แต่มันคือส่วนของขบวนการฟอกเงินเชื่อมโยงกับเรื่องบ่อนการพนันคนที่ทำสแกมเมอร์ก็ทำบ่อนการพนันและทำการฟอกเงินด้วย
อืม
มันถึงโยงกับเรื่องหลายเรื่องนะครับมันเอาเงินที่ฟอกไปซื้ออสังหาริมทรัพย์ไปซื้อโรงแรมไปเตรียมทำบ่อนพนันถูกกฎหมายที่อยากจะทำในบางประเทศเราล้มไปแล้ว
ฮะ อืม ฮะแล้วมันไม่ได้แค่ฟอกเงินคุณผู้ชมอีกประเด็นหนึ่งที่เราต้องเข้าใจเลยคือณวันนี้ใครที่รู้เห็นเป็นใจหรือแค่งอมืองอเท้าเนี่ยคุณจะมีสถานะเป็นอาชญากรฆ่าคนตายด้วยถูกไหม
ใช่ ใช่ใช่
ทั้งทรมานทั้งฆ่าคนตายเราก็เห็น
ใช่ใช่
ตัดนิ้วไฟลน
ใช่
เอาเหล็กจี้เอาอะไรจี้
ใช่ ใช่
คุณทำเฉยๆนี่คือคุณสมรู้ร่วมคิดนะในสายตาคนทั้งโลกอ่ะ
ใช่ ใช่ใช่ใช่เพราะฉะนั้นผมรู้สึกว่า วันนี้รัฐบาลต้องทำอะไรมากกว่านี้ไง
อืม
นะครับอย่าให้คนไทยเห็นอีกว่าประเทศอื่นซึ่งอยู่ไกลทำเรื่องนี้ได้เร็วกว่าประเทศไทยซึ่งอยู่ใกล้เพราะถ้าประเทศที่อยู่ไกลทำได้เร็วกว่าไทยซึ่งอยู่ใกล้มันจะเป็นคำถามว่าประเทศที่อยู่ใกล้อย่างไทยเนี่ยมีเงินอะไรอุดปากไว้มีใครที่มีอำนาจจนรัฐบาล ไม่กล้าแตะไม่ว่าจะเปลี่ยนรัฐบาลมากี่คนก็ตาม
ฮะแล้วเรามักจะพูดว่า
นั่นแหละ
digital footprint มันจะตามไปพิสูจน์ได้
ใช่
คุณอนุทินด้วยความห่วงใยนายกรัฐมนตรีนายกรัฐมนตรีพูดเมื่อ
อืม
ต้นเดือน
ครับ
ผมไม่มีธุรกิจเกี่ยวพันกับทางเขมรจำได้ไหม
อืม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 
ผมไม่มี uncle ผมไม่ต้องเกรงใจใคร
อืมอืม อืม
ระวังมันจะกลับมาหลอกหลอนท่านนะไอ้ประโยคตรงเนี้ย
ใช่ ตอนนี้มันจะกลายเป็นคำถามว่าคุณอนุทินไม่เกรงใจ uncle แต่เกรงใจคนอื่นในคณะรัฐบาลหรือเปล่า
อาจจะ friend
เออ friend ใช่
my friend อะไรอย่างนี้ป่ะ
ใช่อาจจะเกรงใจใครหรือเปล่า
ไม่แต่ไม่ได้หมายความว่าคุณอนุทินเป็นอย่างนั้นนะครับเดี๋ยวความสงสัยของประชาชน
อืม อ่า ชาวบ้านเขาจะสงสัย คือความสงสัยเนี่ยใจคนมันไปได้หมดแหละคุณต้นใช่ไหมว่าเอ๊ะทำไมไม่ทำมา เหมือนคุณต้นกลับบ้านดึกเนี่ยบางทีไม่ไปทำอะไรแต่แฟนก็สงสัย
เอาซะที เมื่อกี้คุณบอกว่าห้ามยกตัวอย่างชื่อคุณนะ เข้าใจ
<laughs> ครับ
และเมื่อไหร่ประชาชนสงสัยเมื่อนั้นคุณจะกู้กลับมายากทันทีเพราะมันจะพรึบเร็วกว่าไฟลามทุ่งอีก
ใช่ใช่ ใช่ใช่คือความสงสัยมันไม่ต้องใช้หลักฐานนะมันใช้ความระแวง
เอาละครับนั่นคือฝั่งของนักการเมืองไทยซึ่งมีข่าวแวบเดียวว่า7คนประชาชนเชื่อแล้วแต่ฝั่งเขมรเองดูแล้วฮุนเซนก็เหมือนกำลังเข้าตาจนเพราะนั้นเดี๋ยวเราพักตรงนี้สักครู่เดียวเราจะต้องไปอยู่ดีกินดีอย่างนั้นใช่ไหมครับไปพบกับโปรโมชั่นสุดพิเศษแล้วเดี๋ยวกลับมาครับ